คุณผู้ชมมาแล้วเดี๋ยวขอเก็บอุปกรณ์ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วกับส้มค่ะเอาละค่ะเมื่อกี้หลายคนถามเหมือนกันเอาเมื่อกี้ทำอะไรกำลังเช็คอยู่นะคะ ว่าคิ้วของส้มเนี่ยสองด้านมันเข้ากันหรือยัง เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยว่ากันในเรื่องนี้ละกันเรื่องของคิ้วคิ้วค่ะ คิ้วเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเปรียบเสมือนมงกุฎของใบหน้า เพราะฉะนั้นเราจะปฏิเสธไม่ได้เลยว่าทุกการแต่งหน้าทุกๆ ครั้ง ต้องเขียนคิ้วให้สวยที่สุดบอกเลย บางคนบอกว่าแต่งหน้าไม่เป็น อันนี้คิ้วไม่ต้องเขียนได้ไหมถามว่าได้ไหม บอกเลยว่าอย่าดีกว่า เพราะว่าอะไรส้มเคยนะ วันหนึ่งกะจะไม่แต่งหน้า แต่แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือเขียนคิ้วเถอะ มันรู้สึกว่าพอเขียนคิ้วแล้วหน้ามันจะดูดูมีมิติขึ้นจริงนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยคนเขียนคิ้วไม่เป็น หรือว่าคนที่รู้สึกว่ายังเขียนคิ้วแล้วยังไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่ ใช้อุปกรณ์แบบไหนดีวันนี้ค่ะ มีมาแนะนำกับนี่เลย โอ้ยรักมากๆ Star Queen ค่ะ แต่ว่าชื่อเต็มของเขาก็คือ Star Queen เมจิก สลิมโบ เพนซิล นะคะ นี่เป็นถ้าแปลเป็นภาษาไทยคือดินสอเขียนคิ้วขั้นเทพ ถ้าถามส้มนะ คือ Star Queen เนี่ยทาง Star Queen เขาไม่ได้บอกว่าให้พูดขั้นเทพแต่ส้มจะบอกเลยว่ามันขั้นเทพจริงๆ เพราะว่าอะไร คุณผู้ชมเป็นดินสอเขียนคิ้วนะ ที่มีสองด้านหนึ่ง มีแปรงอีกด้านหนึ่งจะเป็นดินสอถูกปะก็ดูธรรมดา แต่ว่านี่เป็นดินสอเขียนคิ้วที่คนที่เขียนคิ้วไม่เป็นก็สามารถเขียนคิ้วได้แล้วนะคะแล้วก็สวยด้วย สอง เป็นดินสอเขียนคิ้วที่มีคุณภาพค่ะ เนื้อนุ่ม เขียนง่าย ให้สีที่ติดทนนานตลอดทั้งวัน และส่วนใครที่แบบปกติถ้าเป็นยี่ห้ออื่นเนี่ยบางทีมันอาจจะมีแค่ดินสอใช่ปะแต่อันเนี้ยค่ะคุณผู้ชมมันมีเป็นแปรงให้เราปรับปัดแบบว่าให้มันดูแบบ smooth มากยิ่งขึ้นด้วย ฉะนั้นเนี่ยนะคะคุณผู้ชมตัวนี้นอกจากจะเป็นดินสอที่จับง่ายแล้วเขียนง่ายแล้วนะ สีของเขายังสวยด้วยส้มจะบอกเลยส้มชอบมากๆคือจริงๆแล้วเนี่ยจะถามว่าเราใช้สีเดียวได้ไหมบอกเลยว่าได้ แต่ถ้าถามว่าช่างแต่งหน้าแนะนำว่าเราควรจะมีดินสอเขียนคิ้วสองสีหรือเปล่าบอกเลยว่าควรค่ะ เพราะว่าคุณผู้ชมสมมุตินะเราใช้สีเดียวมันจะดูทื่อไปทั้งเส้นถูกไหมคะแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้สองสี สีที่เข้มหางคิ้วค่ะสีที่อ่อนตรงหัวคิ้วค่ะเออเห็นไหมแค่นี้เราก็สวยเหมือนช่างแต่งหน้าแบบ professional แล้ว ฉะนั้นวันนี้ค่ะสีที่ส้มถืออยู่นะคะ ขออนุญาตดูหน่อย เป็นสีศูนย์หนึ่ง สีคาราเมล สีนี้นะคะคุณผู้ชมก็เหมาะสำหรับอ๋อถ้าถามส้มนะ คุณอาจจะเลือกพวกดินสอเขียนคิ้วที่คล้ายๆกับสีผมคุณก็ได้ อย่างส้มเนี่ยส้มจะมีทั้งคาราเมลนะคือสีศูนย์หนึ่งแล้วก็สีศูนย์สองคือสีน้ำตาลเข้ม ถามว่าทำไมต้องมีสองสีก็อย่างที่บอกไง สีศูนย์สองอ่ะเอาไว้เขียนหางคิ้ว สีศูนย์หนึ่งสีคาราเมลสีอ่อนใช่ไหมไว้เขียนหัวคิ้วแล้วก็เอาแปรงค่ะ ปัดอีกทีแล้วที่สำคัญเขียนคิ้วนะ เวลาที่เขียนของ Star Queen เนี่ยนะคุณผู้ชมดินสอเนี่ยไม่ต้องเขียนต่อแบบไม่ต้องเขียนเติมบ่อยๆ เขียนทีเดียวติดทนนานตลอดทั้งวัน เส้นก็บางไม่หนาเป็นงิ้วคุณผู้ชม เขียนง่ายและให้สีที่สวยบอกเลยใช้แล้วเนี่ยเหมือนเราไปจ้างช่างแต่งหน้า แต่บอกเลยนะคะว่าเราอ่ะเขียนคิ้วเองด้วย Star Queen ค่ะเอาล่ะ ไม่เชื่อต้องลองนะไม่แพงไม่แพง แล้วสีสวยด้วยนะคะ ฉะนั้นวันนี้กดดาวน์โหลดก่อนแอปพลิเคชัน เจ ซี เอ็ม Commerce นะคะ แล้วก็สั่งซาสั่งซื้อได้หนึ่งช่องทาง อีกหนึ่งช่องทางตรงไปเลยจ้า เจ ซี Shop ทุกสาขาทั่วประเทศและประเทศเพื่อนบ้าน เลือกไปเลย สอง สีดินสอเขียนคิ้วมีสีเดียวอาจจะไม่สวยเท่า สอง สี เพราะ สอง สีเปรียบเสมือนว่าเรามีช่างแต่งหน้าอยู่ตลอดเวลานะคะ เลือก Star Queen Magic Slim Bow Pencil วันนี้รับรองว่าคิ้วของคุณสวยเลิศค่ะเอาล่ะวันนี้หมดเวลาของส้มแล้วนะ เดี๋ยวครั้งหน้ากลับมาแนะนำใหม่ว่ามีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างของ JoinAndCoin นะคะ วันนี้ลาไปแล้วขออนุญาตไปดูก่อนสิแต่แล้วคิ้วสวยหรือยังอ่ะสวัสดีค่ะ คิ้วคิ้วค่ะ บ๊ายบาย